สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำเป็นหัวก๊อกน้ำนะครับ จากขวด น้ำอัดลมหรือขวดพลาสติกเรานะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นนี่ครับเป็นขวดน้ำอัดลมของอะไรก็ได้นะครับ ใช้ได้หมด แล้วก็เป็น กรรไกรนะครับ ตัดท่อนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เราจะทำการตัดที่ตัวคอขวดออกมาเลยนะครับ นี่นะครับก็จะตัดบริเวณตรงช่วงคอนี่เลย นี่แค่นี้นะครับเราก็จะได้ ในส่วนนี้มา ขวดตรงนี้เราก็ไม่ใช้เราใช้แค่นี้เองนะครับ ในส่วนของตัวก๊อกวันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือจะนำไปใช้กับตัว ท่อนะครับ ท่อขนาดที่เป็น 4 หุนนะครับ หรือว่า1/2นะครับ ซึ่งคอขวดของเราตรงนี้นะครับ มัน ที่จะสามารถนะครับใส่เข้ากับตัวขวดตรงนี้ได้แบบพอดี แบบพอดีแบบแน่นๆเลยนะครับ คือสามารถที่จะใส่ได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของตัว คอขวดนะครับเนี่ยสารพัดประโยชน์มากนะครับ เราสามารถที่จะมาทำเป็นพวกก๊อกน้ำได้นะครับ แล้วก็รูตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ เจาะรู เล็กหรือรูใหญ่ก็ได้นะครับ ตามความ ต้องการของเรานะครับ อันนี้ก็ ผมเจาะไว้แล้วนี่ก็จะเป็นรูหนึ่งนะครับ อันนี้คือผมใช้เป็นแบบสว่านนะครับ นี่สว่านเจาะ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นรูใหญ่นะครับแต่ผมจะทำอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะใช้แบบตัวเล็ก รูเล็กกว่านี้อีก โดยการที่ผมจะใช้ลวดนะครับ ลวดเจาะ ใช้ลน นี่เลยใช้เทียนนะครับ ใช้เทียนลนเลย ผมจะทำให้ตัวนี้ให้เหมือนน้ำให้เป็นฝอยฝอยเลยนะครับ ก็ในส่วนขั้นตอนนี้ก็อาจจะ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ใช้เจาะไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นรูเล็กๆนะครับ เดี๋ยวคือจะทำการเจาะให้เต็มเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้2หัว2แบบนะครับ นี่ก็จะเป็นหัวใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นแบบฝอยเลยนะครับ รูค่อนข้างที่ว่าจะเล็กเลย ถ้าว่าเวลาเราจะ ใส่นะครับ หรือเราใส่ไปแล้วนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนหัวเนี่ย เราก็แค่หมุนแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่กับตัวท่อกันนะครับ ใส่ไม่ยากครับ แค่ นำท่อนะครับ มาแปะไว้ตรงนี้ แล้วก็ใช้ค้อนหรือใช้อะไรตอกก็ได้เข้าไปเลย มันจะเข้าได้พอดีเลยนะฮะ นี่นะครับ แค่นี้ คือตัวท่อเนี่ยมันจะเข้ากับตัวคอขวดได้แบบพอดีนะครับ แบบฟิตๆเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็สามารถที่จะ นำไปใช้ได้แล้วนะครับ ก็เป็นหัวก๊อกน้ำของเราได้เลยนะครับ อันนี้เราก็จะนำไปใช้กับพวกก๊อกน้ำที่เป็นบอลวาล์วนะครับ ก็จะเสียบเข้าตัวบอลวาล์วเป็นไอ้นี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ มานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะลองมาเสียบกับตัวก๊อกตัวนี้ให้ดู นี่ ตัวก๊อกน้ำที่ผมทำไว้ล้างมือนะครับ แต่จริงๆเดี๋ยวตัวเนี้ยผมจะนำไปใช้กับตรงที่ล้างจานนะครับ อันนี้คือเป็นตัว รูใหญ่นะครับ อันนี้คือตัวรูที่ค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวเราลองดูตัวนี้กันก่อนนะครับ ว่าจะได้ผลดีแค่ไหน นี่นะครับ คือเสียบเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับ เป็นข้องออย่างนี้เลย เปิดน้ำดู โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นรูใหญ่หน่อยนะครับ นี่ <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ ก็จะได้น้ำแบบเป็นเส้นแบบรูใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ใช้ล้างมือ เดี๋ยวเรา ลองดูอีกหัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหัวนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นหัวแบบเล็กๆเลยนะครับ มา เราลองดูกัน อันนี้เราเก็บไว้ ลองดูหัวนี้ วิธีการเปลี่ยนเนี่ย ถ้าเราทำแบบนี้ก็คือเราเปลี่ยนได้ค่อนข้างที่ว่าจะสะดวกเลยนะครับ ก็ หมุนเข้าหมุนออกได้เลยนะครับ ข้อดีของตัวคอขวด นี่ โอ้โห ตัวนี้ น้ำเส้นเล็กเลย อันนี้จะน้ำนี่จะนุ่มกว่าตัวเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้คือจะรูใหญ่นะครับ ก็แล้วแต่ ความชอบเลยนะครับ ว่าจะต้องการที่จะรูขนาดไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูน้ำ โอ้โห โอเคเลยนะครับนี่ ไป เดี๋ยวเราไปลอง ล้างจานนะครับ กันดูนะครับ ว่าจะได้ผลดีแค่ไหนนะครับ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันตรงที่ล้างจานนะครับ ที่ล้างจานนี่เลยก็จะเป็นก๊อกน้ำของผมนี่ก็จะเป็นตัวบอลวาล์วอย่างนี้ทั้งหมด เดี๋ยวเรา ลองมาดูตัว รูใหญ่กันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็เสียบเข้าไปเลย นี่เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ เปิดน้ำดู โอ้โห ได้ปริมาณน้ำเส้นแบบ ค่อนข้างที่ว่าจะใหญ่เลยนะครับ นี่ ล้างจาน โอ้โห เพราะว่าเวลาล้างจานนี่ก็ สะดวกนะครับ ก็สะดวกเลยนะครับ น้ำเป็นเส้นๆเป็นไอ้นี่เลยนะครับ บานออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูอีกหัวหนึ่งนี่เป็นหัว ฝอยนะครับ หรือรูเล็กนะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดู ว่าจะได้ปริมาณน้ำแบบไหนนะครับ น้ำจะออกดีไหมนี่เปลี่ยนก็ง่ายด้วยนะครับ สะดวกดีนะครับ นี่ เปิดน้ำดู โอ้โห โคตรแรงนะครับ นี่ น้ำที่ได้ โอ้โห นิ่มด้วยนะครับ โคตรโคตรดีเลยนะครับ เจ๋งไปเลย นี่นะครับ ไอเดียง่าย ๆนะครับสำหรับก๊อกน้ำทำเองจากขวด จากคอขวดนะครับ โอ้โห ดู เหมือนน้ำจะพุ่งแรงด้วยนะครับ เพราะว่าเราบีบให้น้ำมันออกเป็นเส้นเล็ก ๆนะครับ เหมือนน้ำพุ่งแรงเลย ดูน้ำ นี่ อันนี้คือน้ำที่บ้านนี่คือไม่ได้ เป็นแรงดันประปาหรืออะไรนะครับ ก็เป็นน้ำที่ปล่อยลงมาจากถังน้ำนะครับ น้ำที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ โอ้โหดูน้ำดิเป็นเส้นเลยนะครับ นี่ โอ้โหล้างจานได้แบบโอเคเลยนะครับ นี่แค่นี้เอง สุดยอดนะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้โอเคเลย น้ำนุ่มด้วย ครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ